ชุนชุน ชุนสวัสดีครับ ชุนจังสวัสดีครับ ขอบคุณนะวันนี้ชุนนอนยาว ป้าป้า มาม่าก็ สบาย มีเวลาส่วนตัว ป้าป้าก็ทำงานได้ขอบคุณมากชุน อันนี้เสียงดองกำลังเบนอยู่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่ใช่แมลงวันญี่ปุ่นเสียงดังแบบนี้นะครับ ชู นอนหลับสบาย แล้วก็วันนี้ก็ตัดผมนิดหน่อย นะ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ตัดก็เป็นคนที่นอนอย่างเดียวนะชุนนะ ก็ผมตั้น ตลอด ไม่รอครับก็เลย นะตัดผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุนนะครับ ชุนนะครับ ชุนจันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นครับ เกิดมา5 เดือน กำลังจะ6 เดือน โอ้โห ยังไม่มีฟัน ครับ ชุนก็เดี๋ยวนี้ก็ชินกับกล้อง รีแลกซ์มาก เวลา ถ้าอย่างนี้ก็หาวอย่างนั้นได้ฮะ เขาก็ชินกับกล้องเลยครับก็หมายแบบนั้นนะครับ ชุน วันนี้กินข้าวอะไรดีช่วงเย็น อู้ หู อะไรนะ ชุนกินข้าวอะไรดี กินอะไรดีครับ <laughs> ชุนชอบมองหน้าอย่างนี้ กินข้าวอะไรดีครับชุน อ๋ออยากกินโอเด้น สกกาป้าเข้าใจนะความรู้สึกชุนนะ ส่วนใหญ่ก็นอนอย่างเดียวแล้วก็ กินแต่นมอย่างเดียวเนาะ เบื่อเนาะ เข้าใจนะแต่ว่า คุณก็ยังไม่ตื่น1 ขวบนะ ตอนนี้ก็กินข้าวได้เล็กน้อยแหละกินแบบบานาน่าอะไรพวกนี้นะ นอกจากนั้นอะ โอเด้นก็กินไม่ได้เลยช่วง นะอุตส่าห์อยู่ที่ญี่ปุ่นขนาดนี้ อยากกินอาหารญี่ปุ่นแต่ กินได้แค่บานาน่า ข้าวต้มเบาๆแบบนั้นนะ โอ้ยแล้วก็มีฟักทองนะตอนนี้กิน ไม่ได้กินอาหารญี่ปุ่นแบบชัดๆเลยนะ ค่อยรอ ช่วง นะโตขึ้นแล้วก็ อีกสักพัก ชงแก้วด้วยกันได้นะชุน สักครู่นะ ชุนกราบ ซาลาเปาชุนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ